สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ค้าสายคมนะคะ วันนี้ค่ะแม่ค้ามี งานมีดเหล็กตลับลูกปืนนะคะ เป็น เป็นตลับลูกปืนเจแปนแล้วก็ของเยอรมันนะคะ มีทั้งหมด เอ่อกี่เล่มเนี่ย มีทั้งหมดเก้าเล่มนะคะ มาให้พี่ๆชมกันค่ะ เอ่อเอาของเจแปนก่อนแล้วกันนะคะ ตลับลูกปืนเจแปนค่ะเล่มแรกนะคะ เป็น มีดเล็ก เอ่อใบกว้างนะคะหนึ่งนิ้วห้าหุนใบยาวแปดนิ้วห้าหุนสันหนาเจ็ดมิลน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยกรัมนะคะเล่มนี้ เล่มนี้จะเล็กสุดนะคะ ใช้พกพาค่ะเป็นมีดพกเล็กได้นะคะด้ามประดูคอสแตนเลสค่ะ แต่ละเล่มราคาไม่เท่ากันนะคะอยู่ที่น้ำหนักของมีดด้วยนะคะ ความคมนี่เท่ากันหมดค่ะความคมนี่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มเล็กสุดค่ะเล่มที่หนึ่งราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะแถมฝัก พี วี ซี ส่งฟรีค่ะ ต่อไปก็เป็นของตลับลูกปืนเจแปนอยู่นะคะ เล่มที่สองใบกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนใบยาวสิบนิ้วสันหนาแปดมิลน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ ด้ามประดูนะคะ ด้ามประมาณห้าถึงหกนิ้วนะคะ เล่มที่สอง คมนี่หวานบาดใจเลยค่ะคมกริบ ฟันไม้ได้นะคะฟันไม้หนักไม้ใหญ่ได้นะคะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนนะคะมีความแข็งมากเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่สองราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะคะ แต่ละเล่มราคาไม่เท่ากันนะคะวันนี้ ต่อไปเล่มที่สามค่ะก็เป็นตลับลูกปืนเจแปนอยู่นะคะใบกว้างค่ะหนึ่งนิ้วหกหุนใบยาวสิบนิ้วสี่หุนสันหนาเก้ามิลนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ สันหนาโคนหนาไร่ปลายบางนะคะ สันหนาไล่ปลายบางสันเก้ามิลเลยนะคะเล่มนี้ สวยค่ะเล่มนี้ คมหวานเลยค่ะ อุ้ยคมมาก เสียงนี้ชิบชิบเลยค่ะเล่มนี้นะคะเล่มที่สามตลับลูกปืนเจแปนเล่มละแปดร้อยบาทนะคะแถมฝัก พี วี ซี ส่งฟรีทุกเล่มนะคะร้านเรา ต่อไป ตลับลูกปืนเจแปนเล่มที่สี่นะคะ ใบกว้างหนึ่งนิ้วหกหุนค่ะใบยาวสิบนิ้วหกหุนสันหนาแปดมิลเล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะเล่มนี้ เล่มนี้ก็ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจค่ะ สามารถโทรติดต่อแอดไลน์ได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง หรือแอดไลน์เบอร์นี้นะคะร้านเรานะคะจัดส่งฟรีค่ะไม่ว่าจะเป็นปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะหรือว่าท่านพี่พี่ๆสะดวกโอนก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่พี่สะดวกเลยค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่สี่ราคาแปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปก็อยู่ของเจแปนอยู่นะคะ เจแปนเล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ ใบกว้างสองนิ้วนะคะใบยาวสิบนิ้วเจ็ดหุนสันหนา สันหนาหนึ่งเซนเลยนะคะเล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สันหนาไล่ปลายบางนะคะฟันไม้ใหญ่ได้สบายเลยค่ะตลับลูกปืนนะคะมีความแข็งมากค่ะ ด้ามก็ใหญ่กำถนัดมือนะคะ เล่มนี้ของเจแปนใหญ่ ใหญ่กว่าเล่มอื่นค่ะ ความคมนี่การันตีความคมเลยนะคะถ้าพี่ๆนำไปใช้เกิด ปัญหาอะไรเกี่ยวกับ มีดของเราก็สามารถแจ้งเข้ามาใน เบอร์แม่ค้าได้นะคะเดี๋ยวแม่ค้า จัดการให้ค่ะว่ามีปัญหาอะไรบ้างร้านเรารับประกันความคมทุกเล่มนะคะ ว้าบเล่มนี้นะคะ เป็นของเจแปนเล่มใหญ่ ใหญ่ใหญ่สุดนะคะในในของตลับลูกปืนเจแปนนะคะเล่มละเก้าร้อยบาทค่ะเล่มนี้นะคะ ของเจแปนมีทั้งหมดห้าเล่มนะคะ ต่อไปเป็นของตลับลูกปืนเยอรมันค่ะ ของเยอรมันนี่จะเป็นเล่มใหญ่ มีทั้งหมดสี่เล่มนะคะ เอ่อเล่มที่เมื่อกี้เล่มที่ห้าเนาะต่อไปของเยอรมันเล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกเป็นของเยอรมันค่ะใบกว้างสองนิ้วสองหุนสัน ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วสามหุนสันหนาแปดมิลนะคะเล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มใหญ่นะคะใช้ฟันไม้ใหญ่ได้ค่ะ เอ่อจะบอกพี่ๆด้วยนะคะว่าเหล็กตลับลูกปืนนะคะส่วนมากก็จะเป็นรอยนะคะ แจ้งตำหนินิดนึงนะคะเป็นรอย เป็นเป็นรอยร่องนี่คือรอยร่องของเหล็กนะคะไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะคะฟันไม้ไปไม่ใช่ว่าฟันไปแล้วเหล็กจะบิ่นจะหักจะแตกนะคะไม่เกี่ยวกันนะคะเป็นเป็นธรรมชาติของเหล็กตลับลูกปืนค่ะ มันก็จะมีบางบางเล่มก็จะมีบางเล่มไม่มีนะคะแต่ว่าถ้าเล่มไหนมีไหมคะจะแจ้งให้นะคะ ถ้าพี่ๆไม่ติดใจไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่มีปัญหาในการใช้งานนะคะเป็นรอยร่องของเหล็กเป็นเรื่องปกตินะคะของเหล็กตลับลูกปืนค่ะ แจ้งให้พี่ๆทราบก่อนเนาะบางคนก็ไม่รู้ว่าเหล็กเป็นรอยเป็นรอยหักรอยแตกรอยอะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่นะคะเป็นรอยของเหล็กมันเป็น ปกติของตลับลูกปืนเลยค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ว้าบเล่มนี้โอ้ยสุดยอดเลยเล่มนี้สวยค่ะเล่มนี้นะคะเป็นของเยอรมันนะคะเล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมฝัก พี วี ซี ส่งฟรีนะคะ ต่อไปเยอรมันเล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะใบกว้างสองนิ้วใบยาวสิบเอ็ดนิ้วสี่หุนสันหนาเจ็ดมิลนะคะน้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะ เล่มที่เจ็ด สันเจ็ดสันเจ็ดมิลค่ะเล่มนี้ ด้ามใหญ่จับถนัดมือนะคะมาด้ามไม้ประดู่ค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะโทรมาที่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้ค่ะ ชุ ว้า ติดต่อช่องทางไลน์ของแม่ค้านะคะหรือว่าจะ ติดต่อช่องทาง Facebook ได้ค่ะที่ Facebook พรธิลานาแหลมนะคะ มีสองช่องทางให้ติดต่อได้นะคะเล่มนี้ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะของเยอรมันนะคะเยอรมันมีสี่เล่มเนาะแล้วก็เล่มที่ แปดค่ะ เล่มที่แปดจะหลังตรงนะคะใบกว้างสองนิ้วหนึ่งหุนใบยาวสิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนสันหนา เจ็ดมิลค่ะน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยกรัมนะคะเล่มนี้ ด้ามสวยค่ะ ด้ามใหญ่กำถนัดมือนะคะฟันไม้ใหญ่ได้นะคะ คมนี่สุดยอดเลยค่ะการันตีความคมทุกเล่มนะคะรับประกันมีดทุกเล่มค่ะ ร้านเราแถมฝัก พี วี ซี ให้ทุกเล่มนะคะส่งฟรีด้วยค่ะ อ่าเล่มที่เล่มที่แปดราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้าเล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่เก้า หลังตรงนะคะเล่มที่เก้ายาวมากเลยค่ะใบกว้างสองนิ้วใบยาวสิบสองนิ้วเจ็ดหุนสันหนาแปดมิลนะคะเล่มนี้น้ำหนักอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เล่มนี้ยาวสุดนะคะเล่มเล่มสุดท้ายเล่มที่เก้า แต่เล่มนี้มีตำหนิตรง ที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะคือ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร่องร่อง ร่องของเหล็กนะคะเป็นรอยขีดเป็นรอยร่องเหล็กค่ะ ไม่มีไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะเป็นเรื่องธรรมชาติของเหล็กตลับลูกปืนค่ะมันจะมีบางเล่มนะคะบางเล่มก็มีบางเล่มก็ไม่มีค่ะ ดูชัดๆนะคะเป็นรอยรอยร่อง ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถรับไป ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ถ้ามีปัญหาแตกหักบินยังไง ส่งกลับคืนมานะคะแม่ค้าจะ ส่งเล่มใหม่ไปให้นะคะ แต่รับรองว่าไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนค่ะ เป็นรอยปกตินะคะ เล่มสุดท้ายเล่มที่เก้าค่ะ เล่มที่เก้าก็ราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะคะ คมนี่โอ้ยแม่ค้า เสียวฟันเลยค่ะ <laughs> วันนี้นะคะเป็นตลับลูกปืนนะคะ ของเจแปนมีเล่มหนึ่งถึงเล่มห้านะคะ ของเยอรมันมีเล่มหกถึงเล่มเก้าค่ะราคาแตกต่างกันนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อทักแชทแอดไลน์นะคะ ที่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง หรือแอดไลน์ได้เลยค่ะ ติดต่อทางช่อง Facebook พรธีรานาแหลมได้นะคะ วันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนค่ะ วันนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ